สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้เราเจอกันเหมือนเดิมนะลูกครูจะทวนนะคะทบทวนในเรื่องของการคูณทศนิยมให้นะคะอีกครั้งหนึ่ง นะแต่ก่อนอื่นเรามาลับสมองก่อนเรียนก่อนนะคะ ในเรื่องรูปแบบของจำนวนเหมือนเดิมนะคะ จับเวลานะคะเจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดต่อไปเป็นอะไรนะคะ เอากระดาษทดขึ้นมาคิด นะคะ หมดเวลานะคะก็คือคำตอบก็คืออะไรคะสามสิบห้าอันนี้แบบเพิ่มขึ้นนะลูก นะเจ็ดไปสิบสี่แบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบไหนนักเรียนต้องดูด้วยนะคะถึงจะคิดหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ ต่อไป ดูนะคะ จับเวลา เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบต่อไปเป็นจำนวนใดนะคะอันนี้เป็นการลดลงนะคะ หมดเวลานะคะก็คืออะไรคะ ห้าสิบห้านะคะ ข้อต่อไป เก้าร้อยเก้า เก้า แปดร้อยแปด เจ็ดร้อยเจ็ดนะคะ โอ้นะคะบางคนตอบได้แล้วนะคะไม่เป็นไร ตอบ นะคะ เพราะนั้นผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่หมดเวลาผลลัพธ์ก็คือหกร้อยหกนั่นเองนะคะ เป็นการลดลงใช่ไหมคะ ต่อไปสาม สอง ยี่สิบหกอันนี้เป็นการอะไรลดลงนะคะต่อไปเป็นยี่สิบ และจำนวนต่อไปที่ให้หาก่อนที่จะถึงแปดคือจำนวนใด นะคะ นะคะหมดเวลาก็คือสิบสี่นั่นเอง นะคะเป็นการวอร์มสมองในการคิดคำนวณนะลูกนะคะ อย่าขี้เกียจนะลูก ต่อไปอีกข้อหนึ่งนะคะเก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ดนะคะ เก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ดช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่สิบห้าเป็นการเพิ่มขึ้นช่องต่อไปที่ให้หาช่องสี่เหลี่ยมก็คืออะไรคะสามสิบหกนั่นเองเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าเรามาเฉลยนะคะในแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสองการทำหรือยังลูกนักเรียนจะต้องทำนะคะวิชาคณิตศาสตร์นั้นจะต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ อ่าข้อสองใหญ่ซึ่งให้ทำก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองย่อยนะคะตามโจทย์นี้นะคะก็คือ ศูนย์จุดแปด คูณกับ ศูนย์ จุดสี่ นะคะวิธีลัดนะคะเขาบอกว่าวิธีลัด คำว่าลัดก็คือเอาเลขโดดทำไมคะจากโจทย์ตัวตั้งและตัว ตัวอะไรลูกตัวคูณ เอาเฉพาะเลขโดดมาเท่านั้นใช่ไหมลูกนะคะส่วนข้อสองก็เอาเจ็ดกับอะไรมาเจ็ดกับห้าอ่านักเรียนดูนะคะเฉลยดูในแบบฝึกหัดของตัวเองแล้วแก้ไขด้วยอะไรลูก แก้ไขด้วยปากกาแดงถ้าผิดนะคะ คูณแปดตั้งคูณด้วยสี่ได้ผลลัพธ์สามสิบสองค่อยไปนับจุดแล้วก็ใส่เป็น ศูนย์จุ สามสอง นะคะต่อไปข้อที่สองก็คือเจ็ดคูณกับห้านะคะได้ผลลัพธ์สามสิบห้าค่อยขึ้นไปนับอะไรลูกนับจากโจทย์หนึ่งตำแหน่งตัวตั้งและ บวกอีกหนึ่งตำแหน่งของตัวคูณก็จะเป็น ศูนย์จุด สามห้า นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะเฉลยหน้าห้าสิบสามนะคะเฉลยหน้าห้าสิบสามข้อที่หนึ่งนะคะมีข้อหนึ่งและข้อสองย่อยนะคะ ก็คือตัวตั้งก็จะเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นสามสิบสองนะคะการคูณนั้นสลับที่การคูณได้นะคะคูณกับอะไรคูณกับเจ็ดนะคะเอาจำนวนเลขโดดที่มากเป็นตัวตั้งนะลูกแล้วก็คูณด้วยอ่า เจ็ดนะคะสามสิบสองเอาเฉพาะเลขโดดมาคูณกับเจ็ดนะคะได้เท่าไหร่ได้สองร้อยยี่สิบสี่แต่นักเรียนย้อนขึ้นกลับไปดูโจทย์ นะคะโจทย์ตัวตั้งทำไมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวคูณสองตำแหน่งสองบวกหนึ่งเป็นสามเพราะนั้นเรานับจากข้างหลังมาหน้านะคะแล้วค่อยใส่จุดเติมศูนย์ข้างหน้านะคะหนึ่งสองสามเราก็ใส่จุดตรงนี้เข้าใจไหมลูกนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มีคุณสมบัติการสลับที่ก็เอาเลขโดดที่มี จำนวนมากเป็นตัวตั้งหนึ่ง สอง สามเป็นตัวตั้งแล้วคูณด้วยห้า คูณเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่หกร้อยสิบห้า นะคะหกร้อยสิบห้าย้อนกลับไปดูโจทย์นะคะ อ่าตัวตัวตั้งมีสอง ตัวคูณมีหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามนับจากหลังมาหน้าหนึ่ง สอง สามแล้วค่อยใส่จุดเติมศูนย์ข้างหน้าถูกไหมลูกอ่าทั้งสองหน้าทำให้เรียบร้อยนะ นะคะทำความเข้าใจไปเรื่อยๆถ้าไม่ใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดู YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าวิธีการหาผลคูณอ่ะย้ำอีกทีนึงนะคะการบวกซ้ำนะคะบวกทศนิยมซ้ำโจทย์มาในรูปของการคูณแล้วก็เอามาบวกนะคะให้อยู่ในรูปของการบวกสองการใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยมโดยการเปลี่ยนทศนิยมในไปในรูปของเศษส่วนแล้วใช้กระบวนการคูณเศษส่วนเข้ามาหาคำตอบและวิธีที่สามคือคูณลัดนะคะนี่ครูย้ำให้ทวนให้นะลูกนะคะ มาดูนะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นวิธีที่สองนะคะวิธีที่หนึ่งที่บอกว่าบวกซ้ำก็คืออยู่ในรูปของการคูณนะคะแล้วเอาทศนิยมนะคะที่อยู่ในรูปของการคูณนั้นมาบวกจำนวนครั้งข้างหน้านะคะจำนวนครั้งข้างหน้าก็คือเอาทศนิยมจำนวนเท่ากับข้างหน้าเช่นสามคูณ สองจุดห้า ก็เอา สองจุดห้า บวกกันสามตัวอ่ะมาดูวิธีนี้ในรูปของครูจะย้ำในเรื่องของ การใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วน นะคะก็ให้เปลี่ยนนะคะจากทศนิยมเป็นเป็นอะไรลูกจากทศนิยมเป็น ทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะนักเรียนจะต้องเข้าใจนะคะอันนี้อยู่ในรูปของคละนะคะอยู่ในรูปของคละ เราก็ทำคละให้เป็นเกินเกินเสร็จจับคูณอันนี้ครูย้ำให้นะคะ ส่วนเป็นสิบส่วนเป็นสิบเราก็รู้แล้วว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งนะคะการเขียนเศษเกินเป็นทศนิยมก็คือนำตัวเศษมาเขียนแล้วก็นับจุดจากหลังมาหน้าแล้วค่อยใส่จุดนะคะอันนี้ทวนของเก่านะคะย้ำไปย้ำมานะคะเพื่อให้จำได้นะลูก นะคะอันนี้ก็คือการบวกที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะว่าเป็นการบวกซ้ำนะคะเป็นรูปแบบนี้นะคะเช่นโจทย์มาว่าสามคูณอะไร สามคูณ หนึ่งจุดห้า แต่วิธีนี้นักเรียนการบวกซ้ำอ่าเขาไม่ไม่ค่อยทำกันแล้วไม่ทำแล้วเพราะว่าทำไมลูกช้านะคะ ช้าแต่อันนี้วิธีที่สองเนี่ยนักเรียนอยู่ในรูปของเศษส่วนเสร็จแล้วเป็นไง ต้องกลับมาเป็นทศนิยมอีกเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะบวกซ้ำนี้ก็ทำไม ถ้าน้อยๆก็บวกได้เร็วแต่ถ้าจำนวนครั้งเยอะๆมากเป็นตัวเลขที่จะต้องบวกซ้ำกันเยอะๆก็นั่งบวกอยู่นั่นใช่ไหม โอเคทั้งสองวิธีนี้ก็ ยังไม่เร็วนะคะ ยัง ซับซ้อนนะคะกลับไปกลับมานะคะส่วนวิธีที่สามนะคะ วิธีการอะไรคูณลัด นะคะวิธีการคูณลัดนั่นแหละนะคะเป็นวิธีที่ทำไมค่อนข้างจะโอเคสักหน่อยเร็วหน่อยไม่ซับซ้อนนะคะแต่ที่สำคัญนะคะแต่ที่สำคัญ สูตรคูณลูก สูตรคูณและความรอบคอบที่จะทำให้เราไม่ผิดพลาดได้ สูตรคูณต้องให้แม่น นะคะแล้วก็อย่าหลงลืมนะคะในเรื่องของทศ นะคะในเรื่องของทศนั้นจะต้องบวกไปด้วยนะคะเช่นสามคูณ หนึ่งจุดห้า ก็เอาสิบห้ามาเป็นตัว ตั้งแล้วก็คูณด้วยสามมีการทดนะคะแล้วขึ้นไปดูอะไรขึ้นไปดูโจทย์นะคะขึ้นไปดูโจทย์โจทย์หนึ่งตำแหน่งผลลัพธ์ก็ต้องมีหนึ่งตำแหน่ง นะคะต่อไป สามจุดสอง คูณ สี่จุดห้า ก็เอาสามสิบสองเป็นตัวตั้ง นะคะ แล้วคูณด้วย สี่จุดสี่สิบห้า สี่จุดห้า ก็เป็นสี่สิบห้าคูณเสร็จแล้วย้อนกลับไปดูนะคะคูณเหมือนกับคูณจำนวนนับธรรมดาคูณหลักหน่วยคูณหลักสิบแล้วก็จะได้ผลลัพธ์มานะคะพอได้ผลลัพธ์มาปั๊บต้องย้อนนะคะยังไม่ต้องใส่อ่ายังไม่ต้องนะคะยังไม่ต้องใส่จุดเราก็ต้องย้อนกลับไปดูอ๋อ นะคะตัวตั้งหนึ่ง นะคะตัวคูณหนึ่งก็ต้องเป็นสองก็ย้อนกลับมาใส่แล้วค่อยตอบ อ่ะอันนี้ เจ็ดจุดสี่ คูณกับ ห้าจุดหนึ่งเก้า ทีนี้ ห้าจุดหนึ่งเก้า เลขโดดมีมากกว่า อ่า เจ็ดจุดสี่ เราจึงเอาเลขโดดที่มีมากตำแหน่งมากก็ทำไมเอามาใส่มีสามตำแหน่งมีสามตัวเลขโดดสามตัวก็เป็นตัวตั้งนะคะแล้วเลขโดดน้อยก็เป็นตัวคูณเพราะคุณสมบัติการสลับที่มีอยู่แล้วของการคูณนะลูกพอคูณมาแล้วเสร็จปั๊บบวกพอบวกเสร็จในในเรื่องของจำนวนนับยังตอบไม่ได้ย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปดูโจทย์มีนับรวมกันแล้วทศนิยมเป็นสามตำแหน่งหนึ่งบวกกับสองเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นสามเราก็มานับข้างหลังหนึ่งสองสามแล้วใส่จุดเข้าใจยังอันนี้วิธีลัดนะคะจะง่ายกว่าใช่ไหมดูแล้วจะง่ายกว่ากับวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะคะซึ่งวิธีที่หนึ่งบวกซ้ำนั้นการบวกนั้นเขาได้ไม่ทำกันแล้วมันช้ามากนะคะยิ่งจำนวนครั้งมากๆนะคะบวกกันซ้ำมากๆก็ต้องเสียเวลามากส่วนวิธีที่สองความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนนั้นก็คือทำไมคะทำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปปรับกลับมาใช่ไหมลูกกว่าจะได้ตอบเป็นทศนิยมแต่วิธีลัดนี้เป็นไงอ่าง่ายและสั้นนะคะเน้นย้ำสูตรคูณต้องต้องแม่นนะคะแล้วก็รอบคอบในการทำงานนะคะทีนี้การคูณทศนิยมมีหลายรูปแบบที่เราจะเจอก็คือทศนิยมคูณกับจำนวนนับอาจจะเจอหนึ่งตำแหน่งคูณกับจำนวนนับสองตำแหน่งคูณกับจำนวนนับและสามตำแหน่งคูณกับจำนวนนับนะคะแล้วก็จะเจอในรูปของทศนิยมคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งคูณกับสองตำแหน่งและก็จะเจออะไรอีกสุดท้ายก็จะเจอทศนิยมคูณกับพหุคูณของสิบของร้อยของพันนะคะแต่หลักในการคูณของทศนิยมโดยวิธีลัดมีคร่าวๆสั้นๆให้นักเรียนจำและนำไปปฏิบัติตามขั้นตอนนี้นะลูกนะคะอันนี้เป็นการหาผลคูณแบบง่ายๆนะคะของวิธีลัดนะคะโอเคสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนี่มีสามวิธีการหาผลคูณนะคะบวกซ้ำใช้ความสัมพันธ์วิธีลัดนะคะเป็นวิธีที่ง่ายรวดเร็วก็คือวิธีลัดนั่นเองนะคะ มอบหมายงานนะคะให้ทำต่อในแบบฝึกหัด ต่อจากข้อหนึ่งข้อสองเมื่อคราวที่แล้วทำข้อสามถึงข้อหกหน้าห้าสิบสองนะคะแล้วก็ทำหน้าห้าสิบสามข้อสามถึงข้อหกนะคะทำบ่อยๆเราจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น นะคะ เด็กๆต้องขยันทำขยันฝึกทำนะลูกคณิตศาสตร์นะคะไม่สามารถท่องจำ ได้นะคะเพราะตัวเลขเปลี่ยนไปเรื่อยๆฝึกทำเราก็จะจำได้นะคะ ไม่ยาก สำหรับวันนี้จบการนำเสนอการคูณทศนิยมเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ